สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 26 เดือน 6 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ในฮานอยของวันที่ 26 เดือน 6 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมสาวออนขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆเสียดายมากๆเลยนะคะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ให้ตัวเด่นไปมาหมดทุกตัวเลยนะคะสำหรับเมื่อวานเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ สาวออนให้เด่นไปที่4 1 7นะคะ แต่วิ่งรูดที่7 7นี้ไม่มานะคะ เมื่อวานนี้ 7 มาในตัว รอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติแต่มาในหลักร้อยนะคะ พี่ๆเสียดายเนาะถ้ามาในหลักหน่วยหลักสิบก็จะโอเคมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มาแต่มาในหลักร้อยนะคะ ในรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบปกติเนาะ ถ้าวิ่งรูดที่4แล้วก็1นี่ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังถือว่ามานะคะ สำหรับใครไม่ได้เอา7ไปวิ่งรูดแล้วเอา4กับ1ไปวิ่งรูดแทนก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเดี๋ยวมาสรุปตารางให้ดูนะคะ ตัวเด่นนี่มาทุกตัวนะคะ แต่7วิ่งรูด ไม่เข้า ในชุด2ตัวนะคะพี่ๆสำหรับรอบเฉพาะกิจ794ตัวนี้หลุดนะคะ794 06ก็หลุดไป รอบปกติ768นะคะ768นี้มา3ตัวตรงนะคะ ตารางพี่ๆนี่7 6 8นะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางก็มา3ตัวตรงเลยนะคะเรียงเลยเนาะเลขเรียงเนาะ768นะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับ94นะคะ94นี้ไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะ เห็นไหมคะพี่ๆตัวเด่น4นี่มาแล้วนะคะ มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ94ออก2หน่วยนะคะ รอบพิเศษนะคะ693 693ตัวนี้หลุดนะคะ83ก็หลุดนะคะ VIP 831 831หลุดไป VIP เลขล่าง46นะคะพี่ๆ46นี้มาในตารางนะคะ ตารางเข้า46นะคะ46ก็ยินดีด้วยนะคะแม้เมื่อวานนี้มา46วันนี้ยังมา46อยู่เนาะพี่ๆของวันที่24ก็ออก64นะคะสำหรับวันที่25ก็ยังตาม46มาอยู่เนาะตารางก็ถือว่าปังนะคะ ตารางนี้เข้า2หน่วยนะคะ3ตัวตรงรอบปกตินะคะ รอบปกติแล้วก็มาเข้าเลขล่าง VIP นะคะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ บางทีแอดก็ จับตัววิ่งรูดไม่มานะคะ พี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับวันที่26นะคะ สำหรับ ฮานอยนะคะ ตัวที่สาวออนให้วิ่งรูดก็วิ่งรูดที่6นะคะตัวที่สาวออนชอบนะคะก็จะเป็น64 65 67 68นะคะแล้วก็69อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆ FC เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้า2หน่วยนะคะมาใน3ตัวตรงรอบปกติแล้วก็มาเข้าเลขล่างนะคะ ชุด เลขล่างเนาะรอบ VIP 46 นะคะวันนี้ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบสายวิ่งรูดก็จับตารางไปวินวินกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ FC เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่สาวออนจะได้มีกำลังแรงใจนะคะมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เข้าทั้ง4หน่วยเลยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ VIP เลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ